อายุมากขึ้นร่างกายเปลี่ยนไปฮอร์โมนเปลี่ยนไป การเจริญเติบโตก็เปลี่ยนไปแทนที่จะโตแบบนี้อาจจะโตแบบนี้มากขึ้นดังนั้นวิธีการกินก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยถ้ากินเหมือนเดิมละเดือดร้อนแน่ๆนะครับวันนี้ขออนุญาตแบ่งปัน หก นิสัยการกินสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อาจจะอายุมากแล้วเนี่ยนะครับมาให้ลองฟังกันครับนิสัยที่หนึ่งครับ ภาษาอังกฤษบอกว่า more whole foods แล้วก็ less processed foods นะครับก็คือให้ทานอาหารจริงๆให้มากขึ้นอาหารที่มันยังเป็นรูปร่างเดิมเต็มเม็ดเต็มหน่วยของมันอยู่นะครับแล้วก็ให้ทานอาหารผ่านกระบวนการให้น้อยลง Whole foods ที่ว่านี้ยกตัวอย่างเช่นข้าวกล้องนะครับ แทนที่จะเป็นขนมปังข้าวกล้องเนี่ยยังเป็นเมล็ดเต็มอยู่แล้วก็ยังมีเยื่อหุ้มบางๆอยู่นะครับดังนั้นมีสารอาหารเยอะแล้วพลังงานน้อยเป็น complex carbohydrate คือมันจะปล่อยแป้งและน้ำตาลเข้าร่างกายช้ามากเพราะมันย่อยช้าไม่ได้แปลว่าย่อยยากนะครับส่วนขนมปังเนี่ยมันถูกสกัดจากข้าวนะครับมาเป็นแป้งแล้วโมเลกุลมันเล็กมากมันเลยกลายเป็น simple carbohydrate ดังนั้นมันย่อยเร็วและกลายเป็นแป้งและน้ำตาลเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ฉะนั้น พลังงานมันสูงมากเนี่ยฮะผมถึงได้บอกว่าถ้าเรายังกินเหมือนเดิมยังกินขนมปังเยอะๆอยู่เนี่ยแทนที่เราจะโตแบบนี้เราจะโตแบบนี้คือทางกว้างนะครับเอาละนี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อมาครับนิสัยที่สองนะครับ เราจะต้องมีแผนในการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพไอการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาพิจารณากันว่าการไปหานอกบ้านหรือการทำเองในบ้านแบบไหนง่ายกว่ากัน สำหรับผมประสบการณ์คือ ผมทำอาหารเองมันดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะ
บ้านผมไม่ใช้น้ำตาลในการปรุงอาหาร ไม่ใช้ผงชูรสในการปรุงอาหาร ผมผัดอะไรต่างๆ ผมใช้น้ำมันจำกัด ผมรู้ว่าผมใช้น้ำมันอะไร ผมใช้ซอสชนิดอะไร ซอสแบบเดียว ผมไม่ถมนู่นถมนี่ถมนั่นอะไรต่างๆ หรือบางทีผมต้ม ผมไม่ทอด บางทีผมใส่แค่เกลือพริกไทย ผมไม่ใส่ซอสนู่นนี่ ที่บางทีมันก็มีผงชูรสนู่นนี่นั่น หรือสารกันบูด
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การที่เรา ควบคุมการทำ ควบคุมวัตถุดิบทุกอย่างต่างๆได้ด้วยตัวเราเอง มันดีกว่ามันปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ คราวนี้เราจะต้องวางแผนครับเพราะถ้าเราไม่วางแผนสุดท้ายเราก็ไม่เตรียมพอเราไม่เตรียมเราก็ไปจบที่ความสะดวก
อ่ะก่อนเข้าบ้าน แวะร้านอันนี้ ซื้ออันนี้เข้ามา เปิดถุง ใส่ไมโครเวฟกิน คุณเปิดถุงเกิดอะไรขึ้น คุณเอาผงชูรสเข้าร่าง คุณเปิดถุงที่เขาทำมานานแล้ว เช่น ที่เขาแบบว่าอาจจะอยู่ในซุปเปอร์แต่ไม่ได้อยู่ในตู้แช่นะไอ้พวกขนมถุงๆทั้งหลาย คุณก็ได้สารกันบูด คุณก็ได้สารเคมีเยอะแยะเลย
แล้วเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องมันมีสิ่งที่เรียกว่า ultra processed food นะฮะ ultra processed food เนี่ย คือต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะฮะ ใส่สารเคมีที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนสารอาหารจากธรรมชาติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีสารอาหารจากธรรมชาติอยู่เนี่ย มันอยู่ได้ไม่นาน มันเน่าเร็วบูดเร็ว เพราะมันเป็นอาหารของแบคทีเรียแบคเชื้อรานะครับ แต่ถ้ามันใส่สารเคมีแทนสารอาหารจากธรรมชาติเนี่ยแบคทีเรียมันไม่กิน เพราะฉะนั้นมันอยู่ได้นานแล้วก็ไม่ต้องอยู่ในตู้เย็นด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นท่านลองคิดเอาเองว่าท่านน่ะจะเปลี่ยนตัวเองแล้วมาสร้างแผนหรือว่าวางแผนในการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่า หรือจะเอาแต่ความสะดวกต่อไป บางคนบอกว่าฉันทำกับข้าวไม่เป็น ก็ถ้าคุณคิดว่าฉันทำกับข้าวไม่เป็นอยู่นั่นแหละ แล้วคุณไม่เปลี่ยนว่าฉันจะทำกับข้าวให้เป็น เมื่อไหร่ เราจะสามารถทำตามแผนที่ดีต่อสุขภาพได้ล่ะครับ นิสัยที่สาม ให้จิบน้ำในระหว่างทานอาหาร ผมเน้นนะครับ จิบน้ำนะ ไม่ใช่ดื่มอักอักนะฮะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย สมัยเด็กๆเนี่ย ฉันได้รับการบอกกล่าวมาว่า ห้ามกินน้ำในช่วงที่เรากินอาหาร อันนั้นคือเด็กๆ แต่พอเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะถ้าเราเข้าสู่วัยสูงอายุ การจิบน้ำในระหว่างทานอาหารเนี่ยช่วยหลายเรื่อง นะฮะ ไล่จากบนลงล่างเลยนะ
จากปากนะครับ มันช่วยเคลียร์ทำความสะอาดช่องปาก พอมาถึงหลอดอาหาร มันช่วยลดหรือว่าป้องกันกรดไหลย้อน เพราะมันจะช่วยเอาอาหารเนี่ยลงไป พอมาถึงกระเพาะ ท่านทราบหรือไม่ว่ามันจะมีน้ำส่วนหนึ่งที่ท่านจิบเนี่ยมันซึมผ่านผนังกระเพาะได้เลย แล้วมันก็จะมีอาหารบางประเภทที่มันถูกย่อยในกระเพาะได้ทันที แล้วน้ำเนี่ยเป็นตัวพาสารอาหารจากกระเพาะเข้าร่างกายได้เป็นอย่างดี ดังนั้นร่างกายก็สามารถเอาสารอาหารจากกระเพาะตรงนั้นเนี่ยเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะฮะ เช่นพลังงานนะสารอาหารที่เอาไว้ผลิตพลังงานบางอย่างก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย พอไปถึงลำไส้สารอาหารบางอย่างที่มันถูกดูดซึมโดยลำไส้ มันก็จะมีน้ำที่เข้าไปในลำไส้เนี่ยเป็นตัวแพร่เป็นตัวกระจายนะฮะนำพาสารอาหารผ่านลำไส้เข้าสู่กระแสเลือดได้อีก
เพราะฉะนั้นการทานน้ำนะฮะ จิบน้ำระหว่างอาหาร แล้วทานน้ำที่สม่ำเสมอหลังอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆ ข้อสี่ครับ เขาบอกว่าให้เราทานโปรตีนให้มากขึ้น ข้อมูลบอกว่าเมื่อเราอายุ สี่สิบถึงแปดสิบ ปีเนี่ย มวลกล้ามเนื้อของเราสามารถหายไปได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะผมเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่มวลกล้ามเนื้อหายไปแล้วเช่นกัน หลายคนเลยจะรู้สึกว่าเจอผมบอกโอ้ยอ๊อฟผอมลงอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ไขมันลดไขมันผมมันมันน้อยอยู่แล้ว แต่ที่มันหายไปมันคือมวลกล้ามเนื้อด้วย ผมอายุ ห้าสิบห้า แล้วมวลกล้ามเนื้อหายครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวัง ใคร ที่เคย จำกัด ปริมาณโปรตีน เช่นผมเคยบอกว่าใครต้องการลดน้ำหนักนะ ต่อหนึ่งมื้อเนี่ยกินโปรตีนประมาณสามนิ้วมือนะ กว้าง ยาว หนา แบบนี้นะ แต่ถ้าใครที่อายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ขึ้นไป โดยเฉพาะผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้ว หก นิ้วมือต่อมื้อ โปรตีนนะฮะ โปรตีนดีด้วยนะ ลีนโปรตีน ไม่ใช่โปรตีนติดมันหมูสามชั้นอย่างนั้นไม่นับนะ นะ หก นิ้วมือต่อมื้อทานไปเลยนะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้า ให้ทานอาหารที่มีใยอาหารมากขึ้น
ภาษาไทยวันละสองคำนะใยอาหารกับกากใยไม่เหมือนกันใยอาหารน่ะคือเป็นสิ่งที่มันยังอยู่ในอาหารที่เรากินแต่พอย่อยแล้วมันถูกย่อยเป็นกากใยนะครับ
ไอ้ใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ในผลไม้ มีอยู่ในผัก มีอยู่ในธัญพืชเมล็ดเต็ม ตัวไฟเบอร์เนี่ยนะครับ มันช่วยทำความสะอาดอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารต่างๆ ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ นอกจากนั้นอาหารที่มันอุดมไปด้วยไฟเบอร์หรือใยอาหารเนี่ย มันก็ยังมีไฟเบอร์บางประเภท ที่ดูดไขมัน ดังนั้นมันก็ช่วยลดความเสี่ยงในการที่เราจะน้ำหนักเกินด้วยเช่นกัน เอาละต่อมานะครับ ข้อสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญเลย อายุมากขึ้นไตทำงานมามากแล้ว คุณจะต้อง เมตตากรุณากับไตนะครับ ก็คือ อย่าทานอาหารที่มันไฮโซเดียม อาหารไฮโซเดียมคืออาหารผ่านกระบวนการทั้งหลายครับ เขาเอาเกลือเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เอาไว้ ทำให้อร่อยขึ้นเท่านั้น นะฮะ แต่เกลือเนี่ยมันถูกเอามาเพื่อถนอมอาหารด้วย นอกจากนั้นไอโซเดียมเนี่ยมันยังมาในรูปแบบของอะไรบ้าง มันไม่ใช่เกลือเท่านั้นนะ ผงชูรส ซีอิ๊ว ซอสปรุงรสสีเข้มๆทั้งหลาย น้ำมันหอยนู่นนี่นั่น อะไรต่างๆนะครับ พวกนี้มีโซเดียมทั้งนั้น แล้วมันก็ต้องทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น ถึงจุดหนึ่ง ไตเราจะเริ่มอ่อนแรง ขาเราจะเริ่มบวม กดแล้วเป็นรอยบุ๋ม แล้วมันก็จะ เนื้อมันจะเต็มขึ้นมาช้าๆ แบบนั้นเนี่ย เริ่มแล้ว อีกสักพักท่านอาจจะต้องฟอกไต โดยเฉพาะสำหรับท่านที่เป็นเบาหวาน และนี่คือ หก นิสัยที่ผู้ใหญ่อย่างเราควรจะทำให้ได้ สวัสดีครับ